สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน พบมาพ้อกับสาวสกลอีกแล้วเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ <laughs> หิมะมาแล้ว หิมะมาแล้ว วันนี้มาบ้านพี่สาวสามีจ้า สิพาชมบรรยากาศรอบๆ ตอนนี้เวลาบ่ายโมง บ่ายโมงแต่ก็ยังมืดครึ้มเลยเด้อจ้า มากินข้าวบ้านพี่สาวจ้ะ สิพาชมวิวรอบๆ หิมะกะตกแล้ว หนาวหนาวหนาว ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาส่งกำลังใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้สาวสกลละเบอผู้นี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า เดี๋ยวสิพาเลาะชมวิวจ้า <laughs> เฮ้ย หนาวจ้า หนาวหนาวหนาว ไปเลยจ้า มื้อนี้พากันมากินข้าว กินข้าว บ้านพี่สาวสามีจ้า เป็นฟาร์ม ฟาร์มวัวค่ะ ฟาร์มวัวแล้วก็ฟาร์มแกะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิวรอบๆ เฮ้ย หิมะ หิมะเพิ่งตกจ้า ยังไม่เยอะค่ะ บริเวณบ้าน บริเวณฟาร์ม จะเป็นฟาร์มวัวจ้ะ อุ้ย หนาวมือสั่นเด้อ บรรยากาศตอนบ่ายโมงจ้า มืดครึ้ม หนาวหนาวหนาว หิมะยังตกไม่เยอะจ้า นี่แหละจ้า จะเป็นบริเวณบ้าน บ้านพี่สาวสามี นี่จ้า รอบๆ อันนี้จะเป็นแกะจ้ะ ฟาร์มแกะ หนาวหนาวเย็นเย็น อุ้ย เบิ่งมันยืนเบิ่ง Hei, hei.
มันยืนมองมันสงสัย แกะมันยืนเบิ่งมันสงสัย <laughs> เฮ้ยหนาวหนาวหนาว มันบ่หนาวได้หิมะตกมันก็บ่หนาวเนาะแกะมันขนหลาย มันเลยบ่หนาว แต่คนนี่ติมันหนาวสั่นแล้ว บรรยากาศรอบๆ บริเวณเฮือนเพิ่น หนาวหนาวหนาว แกะมันไม่เดินมาหาเลย มันยืนเบิ่ง ว่าสิให้มาใกล้ๆบ่มาเลย ไฮไฮมาพี่ <laughs> มันบ่มาไหม นี่ละจ้าบรรยากาศวิวรอบๆบ้านพี่สาวสามีจ้า เพื่อนเพิ่น สิอยู่ใกล้ทะเล บรรยากาศคักๆเป็นฟาร์ม ข้างในบ้านเพิ่นตกแต่งสวยมากเลย กวางตัวใหญ่ ภายในบ้าน มีแต่กวางเพราะว่า ผัวเพิ่นเป็นนักยิงกวางจ้า ล่ากวางหน้ากวางเพิ่นก็สิไปล่ากวาง ตกแต่งงามขนาดเลย จ้า บริเวณ เขากวางอีหลีเลยพี่น้องเลยนี่ ของจริงเลย เห็นบ่ ของจริงเลยจ้า ใหญ่ใหญ่ <laughs> เพิ่นเอามาตกแต่งบ้าน สามีเพิ่นไปล่ามาแล้วอยู่นี่เข้าเจ้าสิ เฮ็ดหยัง บอกบ่ถูก ที่ของจริงเลยอะ ที่เข้าเจ้าเอามาน่ะ นี่จ้ะ เอามาตกแต่งบ้าน เหมือนจริง ของจริง ของจริงเลยจ้า <laughs> งามบ่งามบ่ ถ้าแม่นบ้านเฮาเป็ดยิงกวางอันนี้ถูกจับแล้วได้เนาะ แต่นี่เขาเจ้าบ่ได้ถูกจับเด้อหน้ายิงกวางเขาเจ้าก็สิไปยิง เขาเจ้าได้ถ้าตัวใหญ่ๆมาเขาใหญ่ๆแบบนี้เขาเจ้าสิ ไอ้ยิงมาแล้วเขาเจ้าสิเอามาเฮ็ดเป็นประดับนะเขาเจ้าฮ้องอย่างนะที่แบบ ส่งกระบ่ฮู้คือกัน งาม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  อยู่เฮือนพี่สาวสามี นะ อยู่นี่อีกตัวอีกอยู่เทิงๆ ตัวนึง เขาเจ้าเอามาเฮ็ดเป็นประดับตกแต่งบ้านเลยจ้ะ ตกแต่งบ้านเลย สวยๆ <laughs> พาชมของแปลกสัตว์ป่า อยู่นี่เป็นของตกแต่งบ้านจ้า <laughs> เป็นไดคะ งามบ่ พอมันแห้งแล้วก็งามได้นี่ งามบ่งามบ่จ้า เขากวางที่เพิ่นไปยิงมาได้เพิ่นก็สิมาสตาฟไว้แนวนี้ล่ะจ้า แล้วก็สิเอามาตกแต่งบ้าน งามเนาะงามเนาะจ้า มักนำอยู่บ่ <laughs> เพิ่นตกแต่งตุ๊กตางามงาม ภายในเฮือนเพิ่นก็สิมีแต่เขากวางที่เพิ่นสตาฟ ไว้จ้า มีแต่เขากวางใหญ่ๆของแท้ของจริงจ้า ข้างใน
Nå satte maten ut her.
บริเวณข้างในบ้านเพิ่น
Stor fryser.
นี่เขากวาง
Stor kjøleskap.
เพิ่นตกแต่งสวยๆในเฮือน สองหนุ่มทำอะไรครับ เล่นเกมครับ สวัสดีครับ
กดดูต่อยังดูไม่เสร็จ
แต่งกวางสวยๆ จ้าบริเวณ <laughs> ดักซี่ บริเวณ นี่แหละจ้า ชมวิวสวยๆ ด้านนอก อันนี้บรรยากาศข้างนอก บริเวณบ้าน อู้ยหนาวหนาวหนาว วิวสวยสวย จ้า ถ่ายอยู่ระเบียงบ้าน มุมข้างนอก สวยไหมคะ จ้า <laughs> วิวทะเลสวยๆเลย หนาวแทนแกะเด้ แต่มันคือสิบ่หนาวดอกเนาะ อุ้ยหนาวมือสั่น จ้า